สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Random นะ วันนี้ผู้อ่านจะมาในเรื่องของจดหมายรักนะคะ จดหมายรักที่อยากส่งถึงคุณนะ อันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกเลยจะขอดูพลังงานสัญญาณทิศทางของจดหมายรักฉบับนี้นะคะ ขอสัญญาณจดหมายรักฉบับนี้นะ ที่จะส่งถึงคุณนะคะ มาแล้ว Truth be told ว้าว มีใครคนหนึ่งอยากจะบอกความจริงกับคุณ อยากจะสารภาพหรืออยากจะบอกอะไรบางอย่างนะคะ เขาอยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ ว้าวมาก ขอสัญญาณอีกใบนะคะ ขอสัญญาณของจดหมายรักฉบับนี้นะคะ จะไปในทิศทางใด อีกใบหนึ่งมาแล้ว Unfinished Symphony ว้าว เรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ ยังไม่จบนะคะ เพลงยังบรรเลงไม่จบนะ สัญญาณพลังงานระหว่างคุณและเขาน่าจะเป็นคู่ที่เป็นประเด็นกันอยู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะมีการแยกห่างจากกันไป หรือมีสัญญาณพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องอยู่ห่างกันนะคะ หรือไม่เข้าใจกัน ดังนั้นจดหมายรักฉบับนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่เขาคนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขายังไม่จบนะคะ จะต้องมีการพูดคุยเจรจาอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวเป็นความจริง ที่เขาอยากบอกคุณ คุณทั้งคู่จะมีการคุยกันในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ สัญญาณออกมาลุ้นมากเลยนะคะ อยากรู้ว่าเขาอยากบอกอะไรนะ มาดูสัญญาณในฝั่งของคุณและเขาก่อน ขอดูสัญญาณพลังงานในฝั่งของเขานะคะ ขอดูสัญญาณพลังงานในฝั่งของเขานะคะ ถาม Animal Spirit นะ มาแล้ว โอ้โห Watch your words สัญญาณนี้เป็นสัญญาณว่าเขาอยากสื่อสารกับคุณ เขาจะมาพูดอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เป็นความจริงที่เขาอยากจะเปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะ เป็นสัญญาณว่าคำพูดอะไรบางอย่างจากเขา อาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือไม่สบายใจก็ได้ และตอนนี้คำพูดจากเขาอีกเช่นเดียวกันที่จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายนะคะ สัญญาณออกมาแบบนี้นะ ขอดูสัญญาณในฝั่งของคุณ โอ้โห มาแล้ว ปลิวออกมาเลยนะคะ สัญญาณในฝั่งของคุณคือ take a leap of faith ศรัทธาในความรักและเชื่อมั่นในความรัก คุณเลือกที่จะให้พลังงานบวกกับตัวเอง มีศรัทธากับตัวเอง นั่นคือความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจในอนาคต หรือว่าความมั่นใจในเรื่องราวของความรัก ที่คุณจะวางพลังความศรัทธานี้ไว้กับจักรวาลนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ ฐานพลังฐานจิตของคุณจะดีมาก มาดูสัญญาณของคุณนะคะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ สัญญาณของตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ขอดูสัญญาณของตัวคุณนะคะ มาแล้ว 7 ดาบ สัญญาณออกมาว่าอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น คุณจะค้นพบความจริงนะคะ สัญญาณสอดคล้องกันเลยนะคะ เพราะว่าจะมีคนมาบอกความจริงอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ โอ้โห 4 ดาบ ขณะนี้คุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างกันนะคะ อยู่ห่างไกลกัน อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้นะ ขออีกใบนะคะ The World ว้าว คนไกลที่อาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะ มีการบล็อกกันนะคะ มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างที่รอวันเปิดเผยนะคะ รอวันที่จะพบเจอกัน หรือว่ารอวันที่จะมีการปลดบล็อกนะ ถ้าเกิดบล็อกกันอยู่นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ตอนนี้พลังงานสัญญาณด้านหน้าที่การงานนะคะ จะดีมากเลย ถ้าคุณได้ทำงานเกี่ยวกับพวก network อะไรอย่างเงี้ยนะ ทางไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ถ้าได้เดินทางจะดีมากๆนะ สัญญาณความรักเนี่ยเหมือนคุณยังปิดตัวปิดใจอยู่นะคะ ใบนี้พลิกออกมานะคะ 6 ถ้วย ว้าว สัญญาณออกมาบอกเลยว่า จะมีใครคนหนึ่งจากอดีตกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ 6 ถ้วย เป็นคนที่ผูกพันมั่นรักต่อกัน สัญญาณของเขาคนนี้เหมือนเขาพยายามจะเข้ามาบอกคุณว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขายังไม่จบ เขาคนนี้มีสัญญาณที่จะกลับมานะคะ ใครคนหนึ่งนะคะจะกลับเข้ามาในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหลายๆอย่างนะคะ เขาคนนี้จะกลับมา ในจังหวะเวลาที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขออีกใบ โอ้โห 5เหรียญ แต่คุณก็ยังมีความเศร้าเสียใจอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอเปิดขยายสัญญาณหน่อย ทำไมเอ่ย โอ้โห แฮงแมน เพราะว่าคุณรอคอยจนกระทั่งรู้สึกว่า ไม่น่าจะรอแล้วนะคะ รอคอยจนไม่อยากจะรอแล้ว ใช่ คุณรอคอยใครคนหนึ่งที่อยู่ทางไกล ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ รอคอยจนไม่อยากจะรอแล้ว ก็เลยทำให้คุณน่ะ เลิกที่จะเอาตัวเองไปผูกไว้กับคนคนนั้นนะคะ แต่เมื่อคุณประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนคุณดูดีขึ้นนะคะ ชีวิตดีขึ้นมีออร่า มีการเดินทางไปโน่นไปนี่ประสบความสำเร็จในชีวิต ณ ตอนนั้นคนคนนี้จะกลับมานะคะ โอ้โห ออกมายืนยันนะคะ 3ถ้วย สัญญาณของการ reunion เขาจะกลับมา เมื่อวันที่คุณรู้สึกไม่ได้เศร้ามากแล้วนะคะ เหมือนตัวคุณตื่นรู้หรือว่ามองโลกในมุมใหม่ เชื่อมั่นศรัทธาว่าจะมีความรักเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วคนคนนี้ก็จะกลับเข้ามานะคะ มีสัญญาณของการ reunion พบเจอกัน มีการออกเดทกันอีกครั้งนะคะ ขออีกใบนะ 9เหรียญ คุณรักชีวิตโสดของคุณนะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าใครคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตเนี่ย ต้องทำให้คุณรู้สึกดี ต้องทำให้คุณรู้สึกว่าไว้ใจเขาได้นะคะ ไว้ใจแล้วก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะคะ ตัวคุณมีความสุขมากอยู่แล้ว ดังนั้นใครที่เข้ามาเนี่ย คุณมองว่าจะต้องทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิม มีอะไรที่พิเศษกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าสัญญาณของตัวคุณเนี่ย คุณค่อนข้างสตรองนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้ามีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วนะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอพูดคุยกับคนหลายๆคนนะ ในเรื่องความรักคุณก็รอดูอยู่นะคะ ใจหนึ่งผู้อ่านเห็นว่าคุณก็ยังมีเงาในอดีต 5เหรียญคือความเศร้าเสียใจอะไรบางอย่าง แต่คุณก็ ไม่ได้เร่งรีบที่จะมีใครคนใหม่นะคะ จนกระทั่งคนคนนี้กลับมานะ ผู้อ่านรู้สึกว่ายิ่งคุณมีออร่าสดใสดูดีนะคะ คุณจะดึงดูดเขากลับมาในชีวิต ยิ่งคุณแบบว่าหล่อสวยและรวยมากดูดีนะคะ คุณจะยิ่งมีแรงดึงดูดบอกเลยนะคะ สัญญาณดีมาก ตัวคุณเนี่ยจะมีแรงดึงดูดคู่ที่อาจจะเคยมีประเด็นมาก่อน แต่เป็นคนที่ยังผูกพันมั่นรักต่อกันนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตนะคะ ว้าว แล้วเขาคนนี้ก็อยากจะมาสารภาพความจริงกับคุณอะไรบางอย่างด้วยนะ อันนี้ว้าวมากเลยนะคะ เรามาดูสัญญาณของตัวเขากันนะคะว่าคนที่อยากส่งจดหมายรักหาคุณนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง มีลักษณะอะไรยังไงนะคะ ณ ตอนนี้ ขอดูสัญญาณเขาคนนั้นหน่อยนะคะ มาแล้ว โอ้โห 3 ดาบมาเลยนะคะ คนคนนี้ อกหักมาแล้ว อกหักมา รู้สึกเขายังเศร้าเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ โอ้โห The Tower เจอการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะไรบางอย่างกระทันหันมากๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลให้เขาอกหักด้วยอ่ะ เหมือนการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทำให้ทุกอย่างเหมือนพังไปหมดเลยนะคะ สำหรับตัวเขานะ โอ้โห Hermit จนเขาต้องเข้าสู่ระยะการพักใจนะคะ เขาจะต้องไปปรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขากระทันหันมากๆเลยนะคะ ถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นชนวนต้นเหตุนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันหรือไม่เข้าใจกันเนี่ย หลังจากเหตุการณ์นี้เขาเข้าสู่โหมดการพักใจนะคะ Hermit ตื่นรู้กับตัวเอง มีการพักใจทบทวนชีวิตนะ โอ้โห เขาคิดถึงความรักที่มีต่อคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยเคยคุยกันหรือว่าเคยอยู่ด้วยกันนะคะ ความรักเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะ พลังความรักเนี่ยผูกพันกันลึกซึ้งมากๆ ความรักระหว่างคุณกับเขายังมีสายใยผูกกันอยู่นะ Pentacles เด็กถือเหรียญ คุณกับเขาจะเกิดการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งของคนที่มีจิตใจที่ผูกพันกัน ความรักที่ผูกพันกันนะคะ ผู้อ่านอยากรู้ว่า ทิศทางแนวทางที่จะเริ่มต้นใหม่กันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ขอขยายสัญญาณทิศทางแนวทาง ที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเป็นยังไง ราชินีถือเหรียญ จากเด็กถือเหรียญกลายเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เขาจะทำให้มั่นคงมากขึ้น การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากขึ้น และเป็นความรักที่ใช่ด้วยนะคะ เป็น The One 8 เหรียญนะคะ โอ้โห จะขยันมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ ผู้อ่านเห็นว่าคนคนนี้นะคะ น่าจะเคยเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินมาก่อนก็ได้นะ หน้าที่การงานการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในชีวิตทำให้เขาต้องเททุกอย่างนะคะ ตอนนี้เขาจะขยันมากๆเรื่องเงินนะคะ ทำงานทำเงิน เก็บเงินใหญ่เลยนะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าการที่คุณกับเขามาเจอกันน่ะ เป็นลักษณะแรงดึงดูดที่ ต้องเกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่าง ต้องไปตื่นรู้กับชีวิตก่อนนะคะ ตัวคุณก็มีสัญญาณว่าคุณไปพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็พักใจเหมือนกัน พักใจเรียนรู้กับตัวเอง ตื่นรู้กับตัวเองนะคะ จนกระทั่งตัวคุณเนี่ย มีพลังงานบวกมากขึ้น แล้วสัญญาณไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ สัญญาณพลังงานจะเริ่มสดใสมากขึ้นเรื่อยๆนะ 7 ถ้วย มีใครหลายคนพยายามเข้ามาในชีวิตเขา ในช่วงที่เขาพักใจ เขาเลือกนะคะ แล้วเขาก็มองเห็นแล้วว่าตัวคุณนี่แหละคือคนที่ใช่มากที่สุดสำหรับเขาเลยนะคะ อาจจะเพิ่งรู้หัวใจตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่าสัญญาณของ Hermit คือ มีการพักใจทบทวนชีวิตนะคะ ตื่นรู้กับชีวิตและเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกคืออะไรนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะคิดและตัดสินใจ ในอารมณ์ความรู้สึกแบบชั่ววูบก็ได้ เหมือนหัวร้อนหรือว่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วไปหน่อยนะ 5 ถ้วย สัญญาณออกมายืนยันว่าเขายังเศร้าเสียใจกับถ้วยที่เคยล้มไปในอดีตนะคะ แล้วตอนนี้ผู้อ่านเห็นว่า เขาน่าจะเริ่มมองเห็นความหวังในชีวิตนะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย เขาคิดถึงช่วงเวลาที่คุยกัน ช่วงเวลาที่ได้ดูแลกัน ช่วงเวลาที่ใส่ใจกันน่ะ เขารู้สึกเลยว่ามีแต่คุณเท่านั้นนะคะ ที่เข้าถึงความเป็นตัวตนของเขา ที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขมากที่สุดนะคะ โอ้โห ขออีกใบ 7ไม้เท้า เขาจะพยายามอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ สัญญาณการสื่อสารปรากฏขึ้นมานะคะ เขาจะมีการทักทายหรือสื่อสาร ใช่เลย ราชาถือไม้เท้า จะสื่อสารและรอคอยคำตอบนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคนคนนี้เมื่อตื่นรู้กับตัวเองแล้วเขาจะแก้ไขนะคะ โอ้โห ราชินีถือถ้วย เขาจะนำความรักมาให้คุณแล้วเขารอคอยคุณด้วยนะคะ เป็นสัญญาณการรอคอยการตอบกลับจากคุณนะ เขาเตรียมพร้อมที่จะมอบความรักให้คุณนะคะ แล้วเขารอคอยด้วยว่าคุณจะรับรักเขาหรือเปล่า 8ไม้เท้า จะมีการสื่อสารมาหากันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วสัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณการเดินทางด้วยก็ได้ การสื่อสารจะมาก่อนนะ มาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นจะเกิดการเดินทางพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ High Priestess เป็นสัญญาณแรงดึงดูดระดับจิตวิญญาณเลยนะคะ สัญญาณนี้คือเขาจะพยายามทำให้เรื่องราวที่มันถูกปิดบังซ่อนเร้นระหว่างคุณสองคนเนี่ยเปิดเผยนะคะ เขาบอกเลยว่าเรื่องระหว่างคุณและเขายังไม่จบเนาะ โอ้โห Temperance ออกมาบอกเลยว่าจะกลับมาคืนดีแล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ การปรับเปลี่ยนชีวิตหลายอย่างของตัวเขาเนี่ยเกิดจากการตื่นรู้ และสิ่งนี้จะนำความสำเร็จมาให้เขานะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ขอดูสัญญาณหน่อยนะคะ ว่าตัวคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ สัญญาณตัวคุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณมีแรงดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ขอดูสัญญาณพลังงานหน่อยนะว่าตัวคุณเนี่ยจะยอมรับตัวเขาหรือเปล่านะคะ The Magician ต้องพิสูจน์กันหน่อยนะคะ เป็นสัญญาณพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ ศรัทธาของตัวคุณในเรื่องความรัก แล้วก็ความมั่นใจในการตัดสินใจที่ถูกต้อง คุณน่าจะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ Temperance ขึ้นมาตรงกันเลยนะคะ คุณจะทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันนะ คุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเขาเปิดเผยความจริงให้คุณได้รับรู้ เปิดโอกาสแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน ปรับสมดุลไปด้วยกันนะคะ จะเป็นลักษณะของการปรับความเข้าใจนะ คุณมีแรงดึงดูดใครคนนั้นคู่ที่มีความผูกพันยังรักกันมากๆนะคะ จิตวิญญาณส่งถึงกัน จะเกิดการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ สัญญาณขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว้าวมากเลย ทีนี้เรามาดูข้อความจดหมายรักจากเขานะคะ ผู้อ่านอยากได้ข้อความจดหมายรักที่เขาอยากบอกข้อความที่เขาอยากจะส่งจดหมายรักถึงคุณนะคะ มาแล้ว I left you before you could leave me เขาเดินออกจากคุณไปก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าในอดีตนะคะ จากไพ่ทาโร่ของเขาเนี่ย หลังจากที่เขาเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตเขากระทันหันน่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณนะคะ เขาก็เลยจากคุณไป เขาเดินออกจากคุณ ออกจากชีวิตคุณ เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าคุณรู้ว่าเขาเจอเรื่องราวอะไรอยู่นะตอนนั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะเดินออกจากชีวิตเขาก็ได้ และอีกสัญญาณหนึ่งที่ผู้อ่านเห็นก็คือว่าเขาอาจจะไม่อยากให้คุณได้รับรู้เรื่องราวอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันช็อกสำหรับเขาในช่วงเวลานั้นก็ได้ เขาเลยตัดสินใจนะคะที่จะเดินออกจากชีวิตคู่ จะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้ You were the best thing in my life โอ้โห ความจริงที่อยากบอกคือคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ บางทีเหตุการณ์สถานการณ์นี้เขาน่าจะเข้าใจว่าทำอะไรลงไปเนี่ยนะ I want to feel that way again เขาอยากจะรู้สึกในความรักนี้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าเขาเคยรู้สึกดีมากๆ เมื่อมีคุณอยู่ด้วยนะคะ และตอนนี้เขาอยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะมีคุณในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขายังไม่จบนั่นเองนะคะ I will wait for a sign from you เขาจะรอคอยสัญญาณจากคุณนะคะ สัญญาณนี้มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่งคุณทั้งคู่จะปลดบล็อกกันนะคะ หลังจากปลดบล็อกแล้วคุณจะได้รับข้อความจากเขานะ ตอนนี้เขาบอกเลยว่าเขารอสัญญาณจากคุณนะคะ ไม่รู้ว่าใครบล็อกใครนะ เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วเขาเนี่ยอยากรู้ว่าคุณยังโอเคกับเขาหรือเปล่านะคะ I regret lying to you เขารู้สึกเสียใจมากเลยที่เขาโกหกคุณนะ เขาเคยโกหกอะไรบางอย่างกับคุณ หรือว่าเคยใช้คำพูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจไม่สบายใจนะ เพราะว่าสัญญาณคำพูดของเขาขึ้นมาเด่นมากเลยคนคนนี้ เขาน่าจะเคยพูดอะไรบางอย่างตอนที่ตัวเองตอนนั้นอาจจะแบบช็อตฟีลไปเลยตอนนั้น So many things remind me of you มีอะไรหลายอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้เขาแบบนึกถึงคุณอยู่เสมอเลยนะคะ คนคนนี้ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณได้นะ ไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ เขาอยากแก้ไข I love you เขารักคุณมากเลยนะคะ จริงๆ อยากจะจบด้วยประโยค I love you นะคะ จบด้วยประโยคความรักนะคะ เขารักคุณ คนคนนี้หลังจากที่เจอเรื่องราวอะไรหลายอย่างในชีวิต เขารู้เลยว่ามีคุณเท่านั้นแหละที่ทำให้เขารู้สึกดีมากที่สุดนะคะ คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาที่เขาเคยเจอเลย เขารู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณกับเขาต้องแยกห่างออกจากกันนะคะ The timing just wasn't right for us. ในอดีตเนี่ย แค่ช่วงเวลาอาจจะยังไม่ใช่ระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ เพราะเขาไปเจอเรื่องราวอะไรของเขามากมายนะ Just being near you is intoxicating เขารู้เลยว่าแค่อยู่ใกล้คุณเนี่ย เขาจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรใดๆเลยนะคะ แล้วเขารักคุณมากๆ คนคนนี้ ผู้อ่านอยากจะขอข้อความรักจากเขาอีกหน่อยนะคะ อยากรู้ว่าเขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องราวของความรัก มาดูข้อความแรกก่อนนะคะ เขาอยากบอกว่า I would love a new beginning with you เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ว้าวมาก ใช่เลย นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจไว้นะคะ ถัดไปนะคะ เขาบอกว่า I'm falling in love with your kindness ตกหลุมรักความเมตตากรุณา ความเอาใจใส่ของคุณ ความใจดีของคุณนะคะ ความใจดี ความน่ารักนะ ชอบดูแลอะไรอย่างเงี้ย เขาตกหลุมรักตัวคุณนะคะ ความที่คุณเอาใจใส่ดูแลอะไรอย่างเงี้ย ดีมากเลยนะ ข้อความที่3นะคะ เขาอยากบอกว่า I value you greatly in my life คุณมีค่ามากที่สุด คุณมีค่ามากๆในชีวิตของเขา เพราะคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขานั่นเองนะคะ ขอข้อความที่4 เขาบอกว่า We will create our new life together ว้าว เราสองคนจะสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะ เขาให้คำมั่นสัญญากับคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ ขอข้อความที่ 5 นะคะ เขาบอกว่า โอ้โห I feel that I can really trust you เขารู้สึกได้เลยว่าเขาสามารถเชื่อใจคุณได้จริงๆนะคะ มีคุณเท่านั้นเองที่เขาไว้ใจ ไว้วางใจเชื่อใจนะคะ ว้าว ทีนี้อยู่ที่คุณจะเชื่อใจเขาหรือเปล่านะคะ คุณผู้อ่านอยากจะขอข้อความจาก Lovers Oracle นะคะ อยากบอกอะไรสำหรับจดหมายรักฉบับนี้นะคะ ขอดูสัญญาณ จากเขาคนนี้ ขอดูสัญญาณของจดหมายรักฉบับนี้ที่อยากบอกคุณนะ มาแล้ว Look inside yourself นะคะ ตอบหัวใจตัวเอง มองหัวใจตัวเองนะคะ มองว่าตัวคุณรู้สึกยังไง แล้วคุณศรัทธาหรือคุณมีความเชื่อมั่นอะไรในชีวิตในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สัญญาณออกมาว่าให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกนะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ คุณจะเข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าคุณอยากจะให้โอกาสคนคนนี้ไหม ขออีกใบนะคะ มาแล้ว Friendship ว้าว ความเป็นเพื่อนนะคะ จะมีสัญญาณพันธสัญญาที่ผูกพันกันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา มันเหมือนเป็นพันธะของความเป็นเพื่อน ความเชื่อใจไว้วางใจ ดังนั้นความรักชีวิตรักของคุณเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น นี่คือสัญญาณของความผูกพัน เป็นความรักที่ผูกพันกันนะคะ พลังของการดูแลเอาใจใส่กัน take care กันนะคะ เป็นรักแบบกัลยาณมิตร ความรู้สึกที่ดูแลกันนี่แหละ ที่จะเป็นความประทับใจหรือเป็นสิ่งที่ผูกพันคุณไว้ทั้งคู่เลยนะคะ ขออีกใบนะ ขออีกใบ มาแล้ว พลังงานนี้จะสอดคล้องกับ Look inside yourself เลยนะ นั่นคือให้คุณทบทวนหัวใจตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้คนคนนี้ไหมนะคะ คนที่เขารักคุณและเขาอยากจะคืนดีและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะ ขออีกใบนะคะ มาแล้ว Wait รอหน่อยนะ ตอนนี้เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ เขาจะมาตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม และผู้อ่านเห็นว่าตอนนี้คุณและเขามีแรงดึงดูดถึงกันนะ หลังจากที่คุณกับเขาได้ตื่นรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในหลาย ๆ เรื่องนะ จังหวะเวลานี้จะมีแรงดึงดูดระหว่างคุณสองคนนะ ช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดแล้วว่าเขากลับมาก็ได้นะคะ เขาจะกลับมานะ ว้าว พลังสัญญาณออกมาแบบลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนเลยนะคะ ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะ มีสัญญาณพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาอยากส่งจดหมายรักถึงคุณนะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างรวดเร็วนะ ก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ